สนับสนุนโดย สบู่ตาขี้ปลาถูไปถูมาเอาหลุดมือ ยาดมตามะกรูดเอามายัดตูดก่อนเอามาดม ครีมอาบน้ำตาดอกฟ้าอาบไปอาบมาชิบหายน้ำไม่ไหล แปรงสีฟันตามะแวงแปรงไปแปรงมาอีหาที่เหงือก ยาแก้ไอตาใบกระท่อมใส่เป๊ปซี่แค่ครึ่งขวดอย่าใส่หมดขวดเพราะมันจะหวาน ขอบคุณยาแก้หาตายายเมากระเด้าเสาอยู่หน้าผับทิ้งใจง่วงอยากจะหลับแต่ยายก็ไม่กลับไปนอนบ้าน นึกถึงของฝากนึกถึงกะหรี่ปั๊บกินปุ๊บกะหรี่ปั๊บ ขอบคุณชุดชั้นในตาลิงปิงเขียดของแท้ขาต้องเหยียดและเขียดต้องนอนหงาย ขอบคุณสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณไม่ตายเพียงลำพัง ขอบคุณพัดลมยี่ห้อเฮอริเคนลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วเตลิดหนังหัวกระจายบิ๊กอาหายเกลี้ยงกระเจิงตั้งแต่เบอร์หนึ่ง ขอบคุณแป้งเย็นตางูจงอางเพียงทาไข่บางๆก็เย็นสถานฟ้าไปทั้งพวง ขอบคุณน้ำปลาตากบหลบเสาไฟฟ้าของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะกบหลบอยู่หลังเสา ขอบคุณลึกเดลเอสเตทครัวสำราญเริ่มที่บ้านครัวรำคาญเริ่มที่เมีย ขอบคุณครีมหน้าขาวแบบเกาหลีตาจูอ่อนใช้ได้ใช้ดีใช้หลายทีมะเร็งตามหา ขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่องไวว่องไวจัมโบ้รสหมูสับกินแล้วกุมขมับเจอหมูสับขึ้นรา ขอบคุณโลงศพตาดาวประดับหลับสบายไม่อยากตื่นชวนคนอื่นอยากหลับไปตาม
พ่อ ชักว่าวเป็นไหม
โอ้ทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
นายลองชักดูสิ
มาเลยได้เลย
อ๋อพ่อชินจังเล่นว่าวเก่งจังเลยอ่ะ
ผู้เรียกหาว่าคุยนะตอนเด็กๆฉันมีฉายาว่าฮิโรจังนักชักว่าวนะจะบอกให้
ไม่อายบ้างหรือไงอ่ะ
นี่ปากเสียนะ